เป็นหัวพ่นไฟกับแก๊สกระป๋อง ใช้ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ จะมาทดสอบหัวพ่นไฟ พ่นขวดน้ำ จะเกิดอะไรขึ้นครับ รั่วแล้วครับ แต่ในกล้องอาจจะไม่เห็น เนื่องจากมีความเย็นในขวด ขวดทนเหมือนกันครับ เนื่องจากว่ามีน้ำอยู่ด้านใน แต่ว่าน้ำเริ่มรั่วออก ลนไปเรื่อยๆครับ ความร้อน หนึ่งพันสามร้อย องศา เนื่องจากว่า เริ่มมีควันออกมาแล้วครับ แต่จริงๆน้ำเริ่มรั่วออก เริ่มเผาจนเหม็นครับ เราถึงบอกว่าบางที ถุงพลาสติกที่มี น้ำอยู่ด้านใน จะทนต่อความร้อน นี่ครับ ความจริงมันรั่ว แต่ว่าเนื่องด้วยว่ามันมีน้ำอยู่ด้านใน น้ำนี่เดือดเลยครับ ผุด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 เลยนี่ จนน้ำด้านในเดือดครับ ควรมีติดตัวไว้ครับผมกับหัวพ่นไฟกับแก๊สกระป๋อง วิธีใช้ก็ไม่ยากแค่หนึ่งหมุน กดปุ่ม เลิกใช้ก็ปิด หมุนออกแค่นี้เองครับผม